สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับก่อนที่จะสิ้นปีสองห้าหกห้านะครับ ก็มีหน่วยหนังกลางแปลงครับมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นหน่วย อยู่ทางภาคใต้บ้านเรานะครับ หน่วยนี้ก็คือศรีอำนาจภาพยนตร์อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับ ซึ่งเป็นหนังกลางแปลงที่ฉายด้วยระบบฟิล์มนะครับ เท่าที่ทางช่องเราได้ดูมาจากทางเจ้าของหน่วย ศรีอำนาจภาพยนตร์ทาง เฟซบุ๊ก นะครับ สำหรับภาพประกอบก็มีไม่กี่ภาพนี้นะครับที่ทางช่องเราได้นำมาจะทำเป็นคลิปในวันนี้นะครับ ทางผมเองก็ขอขอบคุณนะครับทางเจ้าของหน่วย ศรีอำนาจภาพยนตร์ด้วยนะครับที่ ได้นำภาพมาจัดทำเป็นคลิปแล้วก็รวบรวม หนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วยนะครับบรรจุไว้ที่ช่อง รวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับหนังกลางแปลงในเขตภาคใต้นั้นก็มีไม่มากนักนะครับ ก็ นับเป็นอีกหนึ่งหน่วยนะครับที่ยังฉายอยู่นะครับในเขต ตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับสำหรับแฟนๆ เอฟ ซี นะครับที่อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงนะครับไปสมโภชในงานต่างๆของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่งานแก้บนงานพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆนะครับ ก็ติดต่อกันได้เลยนะครับสำหรับศรีอำนาจภาพยนตร์ตะกั่วป่านะครับก็โทรไปที่เบอร์นี้นะครับลองไปสอบถามกันได้นะครับว่า จะมีงบเท่าไหร่อยากจะได้หนังไปสมโภชในงานพิธีการต่างๆของท่านนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ศรีอำนาจภาพยนตร์นะครับจังหวัดพังงานะครับสำหรับแฟนๆ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในเขตภาคใต้นะครับที่ยังคิดถึงหนังกลางแปลงอยู่ก็ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับหน่วยนี้นะครับ เอาไว้ประดับในงานพิธีการต่างๆของท่านนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งของ เจ้าของหน่วยศรีอำนาจภาพยนตร์ด้วยนะครับที่ทางช่องเราได้นำภาพนะครับ มาจะทำเป็นเรื่องราวนะครับให้แฟนๆหนังกลางแปลงทั่วประเทศ ได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีไม่มากนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นหน่วยหนังกลางแปลงจาก จังหวัดอะไรนั้นก็กดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดกับหน่วยหนังต่างๆครับตอนนี้ก็มีราวๆสี่ร้อยหน่วยขึ้นแล้วนะครับที่ช่องเราได้นำมาลงไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ